เมื่อกราบพระรัตนตรัยสาธุพุทธังวันทามิ สาธุธัมมังวันทามิ สาธุ สังฆังวันทามิ จะมีหน้าหลายคุณ
อิมินา สักกาเลนะ ข้า ขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดามารดา ผู้ข้าขอน้อมระลึกถึงคุณ ท่านมีเมตตาและการุณ มีพระคุณต่อบุตรธิดา ได้ให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากคืนคม ทุกข์ระทมสักเพียงไร ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยจงรักษา พระบิดามารดาของข้าเถิด
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศล
ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใจ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
และเทวัน
ขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เถิด
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข นิทุกโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์ อาเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อาพยาปัจโจโหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อน อานิโคโหมิ ขออย่าได้มีความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นชลาพุทธะ ที่เกิดมาเป็นอัณฑชะ ที่เกิดมาเป็นสังเสทชะ ที่เกิดมาเป็นโอปาติกะ จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด อิมินา สักกาเลนะ พุทธังบูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมังบูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆังบูเชมิ
รัตนตเยปมาเท นะทวารสเยนะกตัง สัพพังอปลาทางมาทุโนผ่านเตเทเลมยากตัง อัจยังอัจโยโลเมปันเตสังฆมยถะมุนหิอาชากุสเลเมมยังทุลตากิตตาคารวะคารวะ
สาธุผู้ข้าได้สละ ได้ประมาทพระพุทธก็ดี ได้ประมาทพระธรรมก็ดี ได้ประมาทพระสงฆ์ก็ดี ผู้ข้าบาปด้วยความโกรธบาปด้วยความโลภบาปด้วยความหลง บาปด้วยทางกายบาปด้วยทางใจบาปด้วยไม่รู้บาปด้วยไม่เห็น ได้ถมน้ำลายได้คายน้ำมูกต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ขออย่าให้ข้าพเจ้ามีบาปมเหสิกรรมนิพพานปัจจโยโหตุ
ขอให้ชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์ยืนยงดำรงมั่นคงเป็นหลักชัย ปราศจากภัยวิบัติ อุปัตตวันอันตรายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชน บนผืนแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุข ปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยวิบัติ อุปัตตวันอันตรายทั้งปวงเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ อบตมีแนว
ครับ ตอนนี้ก็ เสร็จพิธี การขึ้นบ้านใหม่นะครับต้องขอขอบคุณขอบคุณ นะครับที่มา ให้ ผู้เดินทางเป็นตัวแทนของเจ้าภาพก่อนเดินที่ขาดว่าใดก็ขอกราบเรียนเชิญแม่ผู้ใหญ่ ดารุณีอุทัยประดิษฐ์มากล่าว เป็นงานจังหน่อยครับขอเชิญครับ
ก็เห็นไหม
เข้ามาทางใน
ค่ะ
เข้ามาทางใน
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสำราญเฮาทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่ทางพ่อคณะกรรมการเนาะค่ะพ่อบุญธรรมแม่ทองสาโนเนาะค่ะได้ขึ้นบ้านใหม่ เฮ็ดบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งอยู่สวนเนาะค่ะ ในวาระพิธีขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้เนาะค่ะขออำนวยอวยพรให้พ่อคณะกรรมการบุญธรรมพร้อมกับแม่ทองสาโนเนาะค่ะ
ลูกหลาน
ให้มีแต่ความสุข
ลูกหลานนำแหน่ ลูกหลานนำแหน่
พร้อมกับลูกสาวหลานสาวแล้วเนาะค่ะก็ให้มีแต่ความสุขในการขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะให้มีแต่ความร่มเย็นมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในบ้านหลังนี้เนาะค่ะ มีหยังหลายก็ขออำนวยอวยพรเท่านี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บุญธรรมแม่ทองสาความลูกๆหลานๆนะครับเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับมื้อนี้เป็นมื้อเลิกสารมันดีนะครับมื้อขึ้นบ้านใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือผู้ใดมารุ่นหรือว่าจังใดก็กินข้าวกินปลาคนเด้อครับเด้อหรือว่าทางแม่ครัวอาหารเหลือก็ได้ห่อใส่ถุงให้คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ได้ไปกินอยู่บ้านนะครับเนาะมื้อนี้ทางพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพว่าเพิ่นทำบุญกับมื้อนี้ครับเป็นมื้อดีเห็นพ่อแม่พี่น้องมาร่วมขึ้นบ้านใหม่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับภูมิใจดีใจนะครับมื้อนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับฉะนั้นก็ขอให้ได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับหรือว่ามีอย่างกับห่อกันนะครับเนาะถือว่าเป็นกันเองนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ
ครับ ก็เรียบร้อยนะครับเนาะ
หมอพินทางไหนครับเออเออผู้ไหนหมอเพิ่นเออเพิ่นอยู่ทางคนเอาจัง